ลายน้ำเหลืองไม่ดีแล้วก็เป็นแผลเป็นง่ายอ้อค่ะตอนเด็กๆเนี่ยส่วนตัวอ้อเองนะคะแล้วก็พี่น้องของอ้อนะคะแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือมีอาการที่แบบขาเนี่ยเป็นแผลเป็นขาเรียกว่าขาลายนะคะเกิดได้หลายสาเหตุเช่นยุงมากัดก็ทำให้แพ้น้ำลายจากยุงนะคะแล้วก็อาการที่แบบเกาไม่มีสาเหตุเกาไม่มีสาเหตุเนี่ยมันก็ทำให้ขาเนี่ยหมองคล้ำแล้วก็เป็นลายได้พอเราโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เห็นผลชัดเจนมากที่สุดคือเวลาเราเป็นสิวมันจะเกิดแผลเป็นได้ง่ายมากในภายในระยะเวลาอันสั้นแค่วันสองวันเนี่ย พอสิวยุบอะทิ้งรอยแผลเป็น แบบง่ายๆเลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันเกิดจากระบบภายในสมัยก่อนไม่รู้นะคะว่าเกิดจากอะไรก็คิดว่าแบบบูสงสัยจะแพ้ยุงเนาะสงสัยคงจะแพ้สิวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญปัญหาตามมาก็คืออาการที่ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยภายในของเราเนี่ยมันมันไม่สมดุลมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว อาการที่ขาลายเป็นแผลเป็นง่ายแล้วก็รู้สึกได้ว่าน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะก็คือเกิดจากการที่ภายในของเราอะมันไม่สมดุล ภายในไม่สมดุลเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุมากเลยเช่นแบบว่าเอ่อ น้ำเหลืองน้ำเลือดของเราภายในอะค่ะมันทำงานไม่เป็นปกติพอมันทำงานไม่เป็นปกติมันก็เลยทำให้เวลาที่เราเจอมดกัดยุงกัดนะคะเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบเป็นรุนแรงอะไรมากหรือมีสิวเงี้ยมันก็จะทิ้งรอยดำมันก็จะทิ้งรอยแผลเป็นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าภาวะของการซ่อมแซมเซลล์ตัวเองอะมันช้า มันไม่เหมือนคนปกติทั่วไป พอภาวะของการซ่อมแซมเซลล์ของตัวเองช้าเนี่ยบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอะเป็นโรคภูมิแพ้อ้อเจอเคยเจอคนแบบนี้นะคะคือเป็นเพื่อนที่แบบเรียนมหาลัยแล้วส่วนตัวอ้อเองอะคุณพ่อคุณแม่คือ เหมือนท่านแบบ สังเกตอาการอ้อไวมากแล้วก็ ตอนเด็กๆพอเป็นอะไรนิดหน่อยก็จะพาไปหาหมอใช่ไหมคะแน่นอนค่ะหมอจะวินิจฉัยโรคได้ว่าเราเป็นอะไร แล้วก็คอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็โดยส่วนตัวคุณพ่อก็เป็นภูมิแพ้ด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้แบบรู้ไวว่าเป็นอะไร ทีนี้แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการรักษามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะซึ่งคุณหมอก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่า ตอนนั้นก็คือเราเริ่มเป็นตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ คือเขาก็บอกว่าถ้ายังเป็นเด็กที่แบบทานของเย็นเอ่อนอนดึกนะคะแล้วก็ทานอาหารไม่มีประโยชน์นะคะคุณพ่อมีประวัติในการเป็นภูมิแพ้อันแน่นอนลูกก็ต้องเป็นเหมือนกันนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดไม่ดูแลตัวเองก็จะเป็นลุกลามมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีไปเจอน้ำที่ไม่สะอาดน้ำเปล่าน้ำประปาอย่างเงี้ยบางทีเราก็แพ้แล้วเหมือนกัน ทีนี้ในเรื่องของการที่เป็นแผลเป็นง่ายเป็นจุดด่างดำง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขาลายบ่อยๆอย่างเงี้ยบางคนแบบขาลายจนมาถึงตอนโตก็ยังรักษาไม่หายมันเกิดจากการที่จริงๆแล้วเราต้องดูแลตั้งแต่ภายในเอ่อด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เราไม่สามารถที่แบบจะรู้ได้เลยว่าระบบภายในเราเราต้องดูแลยังไงหรอ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก่อนที่อ้อจะใช้ชาสมุนไพรในการดูแลสุขภาพ นะคะอ้อคิดว่าการที่เราดื่มชงคอลลาเจนเนี่ยคือเป็นธรรมชาติแล้วเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยสกัดจากปลาทะเลซึ่งอันนี้อ้อไม่ได้แอนตี้คนที่รับประทานคอลลาเจนนะคะเพราะส่วนตัวเนี่ยอ้อก็ตอนสมัยก่อนอ้อทานมาเยอะมาก แล้วก็ทานมากกว่าคอลลาเจนด้วยทานคอลลาเจนนมผึ้งกลูต้าและอะไรต่างๆทานเยอะคุณซื้อให้คุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ทานมันมันก็มีดีในเรื่องของการที่แบบมันไม่ทำให้รอยต่อของกระดูกมันแห้งมันมันมันไปเชื่อมทำให้แบบชุ่มชื้นหรือเปล่าไม่แน่ใจมันทำให้อาการปวดกระดูกปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่เป็นแล้วส่วนตัวอ้อก็ไม่เป็นแต่ อาการภูมิแพ้มันไม่ได้หมดมันเหมือนจะเป็นมากขึ้น ทำงานแบบใช้ความคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนความเครียดอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ปัญหาที่แบบหนักใจมากๆก็คือในเรื่องของมีก้อนขึ้นที่ใบหน้าที่มันไม่ใช่สิวแต่มันเป็นก้อน ไม่ใช่สิวไม่ใช่สีแต่ถ้าเกิดว่านอนดึกปุ๊บเจ็บปวดเลยอะ่ะเหมือนเหมือนเป็นปุ่มสัญญาณเตือนเลยว่าเออต้องนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องขจัดปัญหาภายในต้นเหตุให้ได้ นะคะส่วนที่เมื่อกี้อ้อบอกไปเนี่ยเราเข้าใจมาตลอดว่าเออเราเป็นแผลเป็นเราเป็นต่อมน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยเราเป็นขาลายเป็นแผลเป็นง่ายเป็นสิวก็จะทิ้งรอยดำไว้ได้ง่ายมากเราก็คิดว่าเออโอเคล่ะสุขภาพเราคงไม่ดีจริงแต่เราไม่เคยรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันไม่เป็นแบบนั้นและต้นตอสาเหตุของสิ่งเหล่านั้นมันคืออะไรนะคะพอมันเป็นแบบนี้อ่ะเรารู้อ้อก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของระบบภายในเราทำงานได้ไม่ ไม่ไม่เต็มที่ไม่ไม่ปกติฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรา เราได้รับประทานสมุนไพรสมุนไพรเนี่ยมันจะไปปรับธาตุทั้งหมดมันจะดูแลแบบองค์รวมมันไม่ได้ดูแลแบบเฉพาะที่แค่ดื่มแล้วดูแลตับดื่มแล้วบำรุงสายตาแต่มันไปปรับทั้งหมดที่สำคัญคือคือมันไปถอนถอนแบบ ของเก่าที่มันค้างค้างถอนพิษถอนเคมี เอ่อตั้งแต่รากผมใครที่รากผมอ่อนแอก็จะปรับให้รากผมเนี่ยกระชับขึ้นผมไม่ร่วงง่ายผมนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ เอ่อดูแลในเรื่องของเอ่อเวลาที่เราเจอสภาวะอากาศที่เราไม่โอเคหรือเป็นพิษอย่างเงี้ยเราก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนมีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่เกิดอาการแบบแพ้ง่ายๆหรือจามจามง่ายๆไม่เป็นหวัดง่ายหรือไม่เซนซิทีฟง่ายๆแบบแบบแบบเมื่อก่อน อันนี้คือปัญหาของอ้อเลยแล้วก็ เอ่อมันค่อยๆดีขึ้น เมื่อเมื่อเราทานอย่างเป็นสม่ำเสมอแต่ส่วนตัวของอ้ออ้อมองว่าอ้อมองว่ามันไวกว่าที่อ้อตั้งไว้คือจริงๆอ่ะอ้อดื่มชาสมุนไพรเนี่ย อ้อไม่ได้มี เอ่อไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยไม่ได้ตั้งความหวังไม่ได้คาดหวังเลยคิดแค่ว่า สรรพคุณเนี่ยมันดีแล้วเราไม่อยากพึ่งยาเคมี อะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยคือมันต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะมันไม่ทิ้งผลข้างเคียงอะไรเอาไว้เหมือนกับตอนที่อ้อเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติในเรื่องของปัจจัยภายนอกเรื่องของการทาครีมการทาครีมบำรุงทาครีมป้องกันยุงที่ไม่มีสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ เอ่อระงับในเรื่องของเคมีออกไปมันเห็นผลนะคะดีแต่พอมันมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในเราไม่รู้ว่า อะไรอะไรที่มันจะเป็นธรรมชาติแล้วดูแลในเรื่องของระบบภายในแล้วก็ต้นตอสาเหตุของปัญหาที่มันเกิดขึ้น พอดื่มเนี่ย ชาสมุนไพรฮีลี่เนี่ย ในช่วงประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามปัญหาหลักๆของอ้อคือ มีแผลเป็นเกิดขึ้นง่ายที่บอกมีอาการแพ้น้ำลายยุงมีอาการเกาและคันบ่อย พอเราค่อยๆทานเนี่ยไออาการแพ้คันมันจะเริ่มแห้งมันจะไม่แบบเกาบ่อยแบบเมื่อก่อนแบบเกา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 ไม่หยุดอ่ะแล้วมันก็จะมีน้ำหนองไหลซึ่งมันเป็นอาการนี้มันเป็นอาการที่แพทย์ให้คำแพทย์ให้คำตอบชี้ชัดไม่ได้แล้วก็ไม่มียาอะไรที่มันแบบรักษาตรงจุดตรงนั้นได้นะคะ เอ่อซึ่งคนเป็นภูมิแพ้มันจะมีหลายสาเหตุมากอย่างของอ้อเนี่ยคือมันจะออกมาในลักษณะของเอ่ออาการแพ้ฝุ่นคันน้ำตาไหลออกจากตาคันหนังศีรษะแล้วก็ตาจะลืมไม่ขึ้นนะคะก็มีอาการจามตลอดเวลานอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนี่คืออาการภูมิแพ้พื้นฐานของอ้อซึ่งมันส่งผลต่อกลับมาในเรื่องของรอบเดือนไมเกรนและอะไรต่างๆตามมานะคะพอถ้าสมมติว่าเราใช้สมุนไพรดื่มอย่างเป็นประจำในการปรับธาตุปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาในเรื่องของภายในก็คือที่บอกว่าแผลเป็นจากสิว เป็นแผลเป็นง่ายพอเราใช้ ใช้ชาสมุนไพรในการดื่มดูแลบำรุงร่างกาย มันทำให้เราไม่เป็นแผลเป็นง่ายเป็นสิวแล้วไม่ได้ทิ้งรอยสิวไว้แล้วก็ผิวมีความกระจ่างใสเพราะสมุนไพรบางบางตัวเนี่ยมันช่วยปรับธาตุในเรื่องของการบำรุงซ่อมแซมเซลล์ผิว เป็นเปรียบเสมือนเป็นคอลลาเจน แต่เป็นคอลลาเจนพืชชนิดธรรมชาติ ที่ไม่มีการสังเคราะห์เป็นผง ไม่มีการใช้สารคงตัวเช่นสาร เอ เอ็น เอส ต่างๆ เอ่อ ไม่มีการใช้สารเคมี คือ ใช้ธรรมชาติมาแบบไหนก็เป็นอย่างนั้นเลย เราทำแบบนั้นเลย แค่เอามาอบมาตากแห้ง ทำการกรรมวิธีแบบตำรับโบราณในการเช่นการอบการสตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้มีสารเคมีเข้าไปผสม ไม่ได้มีสารกันเสียนะคะ แต่อยู่ได้นานแน่นอน แล้วก็ไม่มีสารเคมีสารเร่งยาหรือสาร เอ่อ เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก แล้วก็ใช้กรรมวิธีที่ทันสมัย ใช้โรงงานชั้นนำของระดับประเทศไทยในการผลิตนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอ้อภูมิใจมากๆเลยส่วนตัวคืออ้อเองอ่ะ อ้อ อ้อทั้งเครียด แล้วก็คือเราหามานาน แต่เราไม่รู้ว่าอะไรอ่ะมันดีที่สุด อะไรมันดีที่สุด แล้วก็เราไม่อยากพึ่งสารเคมีแล้ว เพราะว่าเราอ่ะส่วนตัวเราก็อยากที่จะมีบุตรนะคะ แล้วก็ เรากินยามาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันสะสมอ่ะมาจนถึงตอนนี้ แล้วมัน ทำให้แบบ อะไรที่เราสะสมไว้มากๆ แล้วมันไม่เป็นผลดีกับร่างกายเราอะ แน่นอนมันนึงมันถึงจุดระเบิด ขึ้นอยู่ว่ามันจะช้าหรือมันจะเร็ว มันจะออกมาในรูปแบบไหน ออกมาในรูปแบบของโรคภัยอะไรต่างๆ ที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรักษามันยังไง แต่อ้อกล้าการันตีว่าหนทางความเป็นธรรมชาติ มันไม่ต้องไปปรุงแต่ง มันไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไปเกิดผลข้างเคียงอะไรในอนาคต แล้ว สิ่งที่แบบอ้อเจออย่างทุกวันนี้คืออ้อเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ทางครอบครัวของตัวอ้อเองแล้วก็ครอบครัวของสามี สิ่งที่อ้อเจออยู่ตอนนี้ก็คือว่า เอ่อ ญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ที่แบบวัยแบบตอนนี้อ้ออายุสามสิบห้าใช่ไหมคะ ท่านจะอายุมา เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวของสามี ในในทุกสองเดือนหรือห้าเดือนเนี้ย เราจะต้องไปเฝ้า ท่านแอดมิด เพราะว่า ท่านเนี่ยคือคือใช้ยามาตั้งแต่วัยสาวๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบตอนช่วงสาวๆเนี่ยท่านทำงานหนักมาก ทุ่มเท ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างร่างกายต่างๆ ชีวิตส่วนตัวเพื่อการทำงาน ทุกอย่างมันมาลงเอาตอนมันมาระเบิดเวลาตอนอายุช่วง เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็ต้องใช้ยามากขึ้น ท่านไม่มีไม่มีทางเลือก คือคือคนต้องเข้าใจค่ะว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาดูแต่ทีวีใช่ไหมคะ แล้วเขาไม่มีแบบช่องทางเลือกไม่ได้ดูอินเทอร์เน็ต ไม่ได้รู้ว่ามันมีการรักษาแบบที่มันนอกจากแผนปัจจุบัน มันมีอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นธรรมชาติมากกว่านั้น ที่ไม่ใช่เคมี ที่ไม่ใช่แบบเป็นบางบางอย่างมันเป็นสมุนไพรก็จริง แต่มันมีดันมีสเตียรอยด์ผสมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ ก็ต้องรักษาในแบบแผนปัจจุบัน ซึ่งมันจะเรียกว่าการรักษาก็แทบไม่ได้ หมอเองก็ยังพูดเลยว่าการผ่าตัดการกินยาไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการพยุง และอุดรอยรั่ว เอ่อเป็นการระงับที่ปลายเหตุ อ้ออะส่วนตัวอ้อเห็นแล้วอ้อไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นในในตอนอายุมาก และอายุตอนเนี้ยอ้อมันมี ร่างกายเรามันส่งสัญญาณตลอดเวลา เวลาเราจะเป็นอะไร อย่าคิดว่าเราไม่รู้นะ อยู่ดีมันมาเป็น คุณต้องรู้จักสังเกตเรื่องของตัวคุณเองให้ได้ คุณอย่าคิดว่าแบบ เนี่ยเราเราไม่รู้อยู่ดีมันก็เป็นไม่ อ้อเชื่อทุกคน เวลามันมีอะไรเกิดขึ้น มันมีสัญญาณเตือน คุณต้องรู้จักสังเกตอย่างอ้อ อ้อมีอยู่แล้ว สัญญาณเตือนอ้อมีหลายสาเหตุมาก คุณต้องสังเกต ถ้าคุณเป็นคุณถามตัวเองเลยจะเอายังไง ถ้าคุณจะไม่ไปหาหมอ คุณกลัวหมอ คุณไม่อยากผ่าตัด คุณไม่อยากไปตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วไปเช็คเจอว่าเป็นโรคแปลกประหลาดอะไรที่คุณกังวล วันนี้คุณก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่า เราจะเอายังไง คุณจะเลือกที่จะไปดูแลที่ปลายเหตุ ไปเจอความลุ้นที่มันลุ้นระทึกและมันน่ากลัว หรือจะกลับมาดูแลรักษาตัวเอง ระงับพวกงดการกินแอลกอฮอล์ งดการกินยา เอ่อ กินปฏิชีวนะ กินอาหารเสริมเป็นระยะเวลานาน คุณก็ต้องมาเลือกแนวทางธรรมชาติ อย่างอ้อ อ้อเลือกแล้ว อ้อเลือกแนวทางธรรมชาติ อ้อเลือกแล้ว แล้วอ้อหาย แล้วอ้อดีขึ้น อ้อไม่อยากเก็บ อย่างเรื่องเนี้ยไว้คนเดียว อ้อรู้นะมันดี มันดีมาก แล้วต้นทุน มัน มันดูเหมือนจะสูง แต่ถ้าเทียบกับว่า อ้อต้องเอาเงินเนี่ยไปรักษาไปนอน admit ในโรงพยาบาลเนี่ย ญาติผู้ใหญ่อ้อเนี่ยนอน admit กันทีอ่ะ ไม่เคยต่ำกว่า สามแสน บาท บางทีเหยียบล้าน นะคะ อ่า แล้วที่สำคัญคือต้องให้ลูกหลานมานอนเฝ้า บอกได้เลย คนที่เวลามานอนเฝ้าพ่อแม่ญาติพี่น้อง admit เป็นอะไรที่เครียดมาก ต่อให้แบบ งานที่ทำไม่ต้องนั่งเฝ้าอยู่กับโต๊ะ จะทำงานที่ไหนก็ได้ก็เครียด ใครบ้างจะชอบอยู่ในโรงพยาบาล ฉะนั้นถ้าเราอะ plan ไว้แล้ว เราวางแผนชีวิตไว้แล้วว่าเราไม่อยากเจ็บป่วย เราไม่อยากเจ็บป่วยค่ะ เราอยากมีสุขภาพที่ดี เรา เราอยากมีชีวิตที่ดี เพราะการที่แบบเราทำงานมาเรามีเงินเราเก็บตังค์ เราคงไม่อยากจะเอามาไว้แค่แบบการรักษา ตอนบั้นปลายชีวิต มัน มันไม่ใช่ เราสามารถเลือกได้ เราสามารถเลือกที่จะไม่เจ็บป่วยได้นะคะ มันมีอยู่หลักหนึ่งอย่างว่าหลังอ้อจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องนี้ก็คือการสั่งจิตให้ไม่ป่วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเกิดจากการที่คุณต้องรักษาร่างกายตัวเอง เช่นการไม่ดื่มของเย็นนะคะ งดน้ำตาล จำไว้เลยนะคะ น้ำตาลเป็นสาเหตุบ่อ เป็นบ่อเกิดการเกิดโรคทุกอย่าง หมอเป็นคนออกมาพูดเลยนะคะ เรื่องน้ำตาล การนอนดึก นอนน้อย มีผลนะคะ แอลกอฮอล์กินได้ไม่ถึงกับห้าม แต่ต้องดูให้สมดุลอย่าเยอะ ถ้าเลิกได้เป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตคุณ วันนี้อ้อเลือกแล้ว อ้อเลือกทางเดินที่ปลอดภัยสำหรับอ้อ อ้อเลือกสมุนไพร แล้วอ้อเลือกจะมี ชีวิตสุขภาพที่ดีที่ไม่ต้องแบบ ไปมีผลกระทบกับบุคคลในครอบครัวหรือลูกหลานในอนาคตที่จะต้องมาดูแลเฝ้าไข้เรา นะคะ ก็อยากจะจะให้คลิปนี้เป็นความรู้กับทุกคนที่มีปัญหา โรคภัยต่างๆ อย่างหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อจุดด่างดำ แผลเป็นจากยุง ระบบภายในไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดี น้ำเลือดไม่ดี คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดจากระบบภายในคุณที่มันสะสมมาตั้งแต่เด็ก จากการกินยา จากการใช้สารเคมี จากการเอาสารพิษเข้าร่างกายมากจนเกินไป จนร่างกายมันซ่อมแซมไปซ่อมแซมเซลล์ตัวเองไม่ไหว แล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ก็ขอให้เรื่องแบบนี้ประสบการณ์ของอ้อเป็นวิทยาทานกับทุกๆคนนะคะ